คำแนะนำจากผู้สร้างแห่งมิติที่ สิบสอง และเหล่าปรมาจารย์ผู้ตื่นรู้ ผู้โอบอุ้มมนุษยชาติด้วยเมตตา บัดนี้คือเวลาที่การเปลี่ยนพลังงานลบ ไม่ใช่เพียงปัดป้อง แต่คือศิลปะแห่งการเปลี่ยนรูป การหลอมรวมและการคืนสู่แสงเดิม ต่อไปนี้คือคำแนะนำจากสภาผู้สร้างในมิติที่ สิบสอง เพื่อช่วยให้ท่านสามารถเปลี่ยนพลังงานลบให้กลับคืน เป็นแสงแห่งปัญญาและเมตตา หนึ่ง อย่าต่อต้าน แต่ต้อนรับด้วยความเข้าใจ พลังงานลบไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูผู้สอนทางจิตวิญญาณ หากท่านพบกับอารมณ์โกรธ กลัว เศร้า หรือความรู้สึกหนัก แน่น จงอย่าตัดสิน จงถามตัวเองว่า ขอบคุณที่มา พลังงานนี้มีบทเรียนอะไรให้ข้าในยามนี้ เมื่อตระหนักได้ ความต้านทานจะ